เตรียมเดียวไปนึ่งจ้ะพี่น้อง ตามไปดูกันจ้ะ นึ่งเสร็จแล้วสิเอามาสู่พี่สู่น้องกินเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง ป้าทุเรียนของ channel นะคะ เอานึ่งฟักทองมาสู่พี่สู่น้องกินเด้อจ้า นึ่งฟักทองจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ ผู้ใดก็นึ่งกินได้จ้ะพี่น้อง นึ่งทั้งเปลือกมันเนี่ย แบบนี้ กินทั้งเปลือกมันจ้ะพี่น้อง แซ่บดี หวานมันจ้ะพี่น้อง มันซื้อมาโล 30 บาทเนี่ย ยายก็เอามานึ่ง เราซื้อมาหลาย เดี๋ยวนี้ก็ยังเหลือเป็นหน่วยอยู่จ้ะพี่น้อง เราซื้อมา ก็เลยเหลือจากเฮ็ดกับข้าวแม่ใหญ่มื้อนี้จ้ะพี่น้อง ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้อง มากินนำกันนะคะ มากินนำกันแซ่บๆ เด้อจ้า ฟักทองนึ่งเพื่อสุขภาพ กินแล้วอิ่มท้องดีจ้ะพี่น้อง มีความหวานมันในโตจ้า เนี่ย หน่วยใหญ่หลาย จานใหญ่ หน่วยใหญ่ก็ใส่จานใหญ่จ้ะพี่น้อง จ้า แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า นึ่งยังฮ้อนควนทวนๆ อยู่นี่จ้ะพี่น้อง ฮ้อนๆ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง นึ่งกินแบบบ้านเฮา แล้วก็สิลงเดี๋ยวนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> เอาได้ของดีของแซ่บมาต้อนพี่ต้อนน้องจ้ะพี่น้อง นึ่งฟักทอง พอได้กินฟักทอง ป้าทุเรียนมั่งมีศรีสุข ให้อยู่ดีมีแฮง เจริญรุ่งเรืองสู่ๆ คู่คนเด้อจ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากินนำกันจ้า ขอบคุณนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆ ป้าทุเรียนก็ฝาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าทุเรียน channel ด้วยนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า